เป็นเรื่องของการถอดรหัสคนถอดรหัสงานก่อสร้างนะครับ ผมขอพูดสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีเนาะซึ่งเรา เอาแค่รู้พอแล้วเอาไปใช้ดีกว่าครับว่าเราใช้กันยังไงนะครับ คนมันเป็นปัจจัยสำคัญในวงการก่อสร้าง เพราะว่าวงการก่อสร้างเรายังคงเป็นวงการที่พึ่งคนอยู่เยอะอยู่ แล้วคนเนี่ย ถ้าพูดถึงคนที่เป็นคำนามครับ มันก็คือเราเราท่านๆที่เป็นคน แต่ถ้าพูดถึงคนที่เป็นกริยา มันคือการที่คนอย่างเงี้ยครับ หมายถึงว่าทำให้วุ่นวายยุ่งเหยิงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งมากคนมันก็ยิ่งมากความ แล้วเราจะมาบริหารจัดการเขาอย่างไรนะครับ ในด้านของการบริหารครับ เรามีหนึ่งทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง คือผมไม่ได้มาเลคเชอร์เนาะผมแค่ยกขึ้นมาเฉยๆครับว่ามันมีหนึ่งตัวชี้วัดความสำเร็จขององค์กรที่เรียกว่า Balanced Scorecard ซึ่งเรามองความสำเร็จขององค์กรแบ่งออกเป็นสี่ด้าน แต่ว่าตัวสุดท้ายที่เรา ไม่ค่อยจะโฟกัสกันเท่าไหร่ก็คือตัว L ครับ คือ learning and growth ซึ่งจริงๆมันคือเป็นเป็นตัวแปรที่ชี้วัดทางด้านของคนเป็นหลักครับ ซึ่งคนเนี่ยผมบอกแล้วว่าจะจับเขาต้องจับที่ need เขาครับ จับที่ความต้องการเขาจับที่ปัญหาของเขา ถ้าเราแก้ปัญหาเขาได้เขาก็รักเราเขาก็ช่วยเรา อันนี้เป็นตัวอย่างครับว่าคนในวงการก่อสร้างเนาะเราต้องเข้าใจเขา ผมยกตัวอย่างคนหนึ่งประเภทในวงการที่เรา รู้จักกันดีครับ คือวิศวกร วิศวกรเนี่ยเป็นคนที่ รันองค์กรด้วย แล้วก็เป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับองค์กรด้วยครับ การที่เราจะเอาสิ่งใหม่ ๆ หรือว่าเทคโนโลยีหรือจะไปเปลี่ยนอะไรเขาเนี่ยต้องเข้าใจเขาแล้วก็ต้อง พยายามโน้มน้าวจูงใจเขาให้ให้เขาเห็นกับเรา แล้วเขาจะทำงานถวายหัวให้กับเราครับ การที่ทำให้เป็น zero defect หรือลด defect ลงเนี่ยมันประกอบด้วย สาม ส่วนครับในเรื่องของการบริหารคน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของเข้าใจคนเข้าใจเรื่องของปัญหาคือข้อ สอง ครับว่าคนมันอยากได้ work life balance คนมันต้องการแก้ปัญหาแก้ pain point นะครับแล้วก็อยากทำงานที่มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิต ถัดมาก็เถิบไปทางซ้ายครับ ก็คือผู้บริหารเนี่ยก็ต้องชัดเจนครับ ต้องจัด priority ว่าปีนี้เราอยากได้อะไร ปีนี้เทรนด์ของบริษัทเป็นอย่างไรนะครับ แล้วผู้บริหารก็เลิกสักทีเถอะครับกับการที่บริหารงานบนหอคอยงาช้าง สั่งงานแล้วไม่ลงมาทำต้องเป็น leader ครับ ต้อง change agent ต้องทำให้ดูครับเนาะแล้วก็มีการวางแผนที่ชัดเจน ไม่งั้นเราจะให้โอฟรีไม่ได้ครับเนาะแล้วก็มีการประเมินผลที่เป็นธรรมถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทั้งฝ่ายบริหารแล้วก็คนพนักงานเนี่ย ทำงานที่ดีขึ้น defect ลดลงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมันก็จะเกิดเรื่องของแนวคิดที่ดี positive thinking growth mindset นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของทักษะความรู้ทัศนคติที่ดี องค์กรได้อะไรครับ องค์กรได้กำไรมากขึ้น ได้งานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น staff ได้อะไรครับ ได้สวัสดิการที่ดีขึ้น ได้ work life balance ครับ
ก็จะมาเข้าเรื่องที่เราคุยกันก็คือเรื่องของ Digital Transformation กับการทำ Construction Management โดยที่เราตั้งเป้าว่า มันจะไปถึง Zero Defect ให้ได้ ซึ่ง ถ้าเอาพูดถึงคำว่า defect ทั่วๆไปก่อนในงานก่อสร้างเนี่ยผมว่าสิ่งที่เราจะเจอก็คือ ผมว่ามันแบ่งเป็น สาม เรื่องหลักๆเนาะก็คือ workmanship ก็คือทักษะของการทำงานของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรคนงานต่างๆนะครับ แล้วก็มี defect ที่เกิดจาก material ก็คือวัสดุบางที วัสดุเองจะเป็นตัวสร้างปัญหา เช่น ใช้พื้นไม้ลามิเนตกี่โครงการก็จะมีปัญหาแบบเนี้ย หรือใช้ของยี่ห้อนี้กี่โครงการก็มีปัญหาแบบนี้ หรือบางที material ที่เอามาใช้คู่กันในบางพื้นที่ดีไซน์กันออกมาอันนี้จะไปพ่วงไปถึงฝั่งที่เป็น design defect ด้วยเนาะก็คือ ดีไซน์ออกมาแล้วใช้ material คู่กันแบบนี้แล้วสุดท้ายมันจบงานไม่ลงตรงรอยต่ออะไรเงี้ยแล้วก็เป็น defect ให้เราต้องแก้ เพราะฉะนั้นผมว่า สาม เรื่องหลักๆ ก็คือมีเรื่อง workmanship material แล้วก็ดีไซน์แต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าสำหรับผมมันเป็น มันเป็น point สำคัญเหมือนกันคือบางทีเราก็พยายามจัดการ defect ให้มันเรียบร้อยทั้งหมดแล้วอะแต่พอเราไปถึงคือผลงานเราไปถึง end customer จริงๆ มันมีความคาดหวังที่อาจจะมากกว่าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยงานเนี่ยมันก็ถือว่า defect มันหมดแล้วนะ แต่พอไปถึงตรงนั้นปั๊บแล้วมันมันไม่ใช่ มันยังมีความคาดหวังอื่น ๆ อีก ซึ่งอันเนี้ย มันคงเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไข คือผมว่ามันแก้ไขยากนะมันอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกที่เรา control ยากเหมือนกัน คือไม่ต้องปรับเรื่อง mindset ของ end customer ต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆสิ่งที่มาชวนคุยก็คืออยากจะ กลับมาดูไอ้เรื่องหลักๆ ที่เราสามารถทำได้ สาม เรื่องข้างบนนะครับ ซึ่งผมว่าทุกๆวันนี้เอาจริงๆ คือทุกบริษัทหรือพี่ๆแต่ละท่านก็คงมีวิธีการในการ พยายามจะทำให้ defect ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในงานก่อสร้างมันลดลงอยู่แล้วนะครับ ผมว่า หลายๆท่านก็บอกว่า zero defect แม่งเป็นไปไม่ได้หรอก เออคือผมว่าพี่ๆหลายท่านก็มีมีคำถามในหัวว่าแบบ ทำมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะมันก็ไม่เคยได้ zero defect สักทีนะครับ แต่ว่าจริงๆผมอ่ะเชื่อว่าจริงๆมันเป็นไปได้นะ คือวันนี้อยากจะมาชวนคิด อยากจะมาแชร์ให้ฟังมากกว่าว่า ด้วยเทคโนโลยีที่วันนี้เรามีอยู่อ่ะ มันมีโอกาสที่จะทำให้ zero defect มันเกิดขึ้นได้ ทีนี้วันนี้เอ่อพอมันเป็นการเก็บข้อมูลเนี่ยจริงๆในในวงการก่อสร้างเราเนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ ที่เข้ามาเพื่อช่วยในการเก็บข้อมูลในการ ทำงานก่อสร้างหลาย ๆ ตัวเนาะตั้งแต่ บิม นะครับก็คือเรื่องของการทำ โมเดลขึ้นมาเป็น สาม ดี จาก drawing ปกติที่เราเคยใช้ สอง ดี วันนี้ก็มีเรื่อง บิม เข้ามาแล้ว มันสามารถจะเอาไปทำเรื่องของ Digital Twin คือสร้าง คล้ายๆเป็นโมเดลเสมือนกับพื้นที่จริง แล้วก็เก็บข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่บนนั้นได้ เรื่องของ Internet of Things มีเรื่องโดรนก็คืออ่ะอันนี้ก็เราก็เริ่มเห็นกันเยอะแล้ว ใช้โดรนในการบินตรวจอาคารภายนอก พวกงาน facade ต่างๆ มีเรื่อง เอ อาร์ วี อาร์ ที่ทำเป็นเหมือนโลกเสมือนจริง หรือบางทีใช้เป็นกล้อง สามหกศูนย์ ในการถ่ายรูปถ่ายภาพ แล้วมันให้ทำเป็นแบบ street view เดินดูได้ ซึ่งอันเนี้ยบิวเองเราก็มีทำแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของ การทำ mobile app เพื่อจะ integrate workflow ต่างๆ เข้าไป เช่น จากเดิมเคยบันทึกอยู่ในกระดาษใช่ไหมวันนี้ก็เอามาบันทึกข้อมูลลงในแอปพลิเคชัน เพราะว่ามันคือการสร้าง Data ที่มันเป็นดิจิตอลมากขึ้นนะครับ จากเดิมคือเป็น manual ใส่กระดาษไป วันนี้คือจากเดิมที่เราเคยเก็บข้อมูลบนกระดาษ แล้วเราก็รู้กันอยู่อะไฮไลท์ลงกระดาษไปจด progress ลงกระดาษทำ daily report ลงกระดาษสุดสุดท้ายก็คืออ่ะโอเคเซ็นอนุมัติกันเสร็จปั๊บ แล้วก็ข้อมูลพวกนี้ก็โดนเก็บเข้าในแฟ้ม ถึงเวลาแฟ้มเต็มก็เอาข้อมูลพวกนี้ออกไปใส่ลัง แล้วก็เอาแฟ้มมาใช้ประโยชน์ต่อ ผมผมเคยเจอแบบนี้ที่ไซต์นะแล้วก็รู้สึกว่าเออสุดท้ายข้อมูลที่มันไปอยู่ในกระดาษ มันไม่โดนเอามาใช้จริง หรือเวลาที่เรามันมีปัญหาจริง เราอยากจะหยิบข้อมูลบางอย่างจากที่เราเคย record ไว้ออกมาใช้อ่ะมันยากเหลือเกิน ถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีการเก็บข้อมูลจากที่เดิมเคยเป็น solution เดิมๆแบบนี้นะครับ มาเป็นการเก็บข้อมูลที่มันเป็นดิจิตอลอ่ะใช้แอปพลิเคชันในการ record อ่ะส่วนหนึ่งก็คือมันสามารถทำให้มัน paperless ได้ คือลดการใช้กระดาษในโครงการ แต่อีกส่วนหนึ่งคือเราสามารถจะเอาข้อมูลนี้เก็บไว้แล้วอยากจะหยิบออกมาใช้สอยเมื่อไหร่ หยิบจากมาวิเคราะห์เมื่อไหร่เราก็ทำได้นะครับ ข้อมูลที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็มีตั้งแต่แบบ progress เนาะก็คือความก้าวหน้าของงาน มีเรื่อง defect ก็คือความเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ รวมถึงปัญหาอื่น ๆ แล้วก็แนวทางแก้ไข นอกจากการเก็บข้อมูลแบบดิจิตอลแล้วอ่ะผมว่าอีกอันหนึ่งที่มันค่อนข้างสำคัญมากก็คือเรื่องของการ เอาข้อมูลมาใช้นะคืออันนี้ที่ผมโชว์บนหน้าจอนี้มันคือเป็นคล้ายๆเป็น Data เป็น dashboard กับ report ก็คือเป็นรายงานกับการแสดงผลที่หยิบรวมข้อมูลต่างๆ มาแสดงผลแบบที่รวบแล้วก็วิเคราะห์เบื้องต้นให้นะครับ ผมมีเคสที่ผมทำตัวขวัญใจที่นี่มันเป็นเหมือน after sale service management เนาะแล้วก็ใช้วิธีการเก็บข้อมูลแบบนี้คือเราผลิตตัวขวัญใจมาเพื่อจะ support ให้กับ พี่ๆที่เป็น real estate developer นะครับ แล้วก็ เคสที่มันเคยเกิดขึ้นคืออย่างวันนี้ บนบน dashboard เนี่ยมันมันบอกว่า ตอนนี้มีเคสที่แจ้งซ่อมหลัง after sale เข้ามา สองพัน กว่าเคสแล้ว แบ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางเป็นพื้นที่อยู่หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นห้องพักเท่าไหร่ แล้ววันนี้เคสพวกนี้มันโดนแก้ไขไปแล้วกี่เคสนะครับ เราสามารถเลือกเป็นช่วงเวลาดูได้ว่าในแต่ละเดือน แต่ละไตรมาสแต่ละ week เนี่ยมันเกิดเคสที่ไหนบ้าง เกิดกี่เคส เกิดที่โครงการไหนบ้าง ฝั่งขวานี่สมมติถ้าเรา วันนี้เรามีไซต์งานก่อสร้างอยู่หลาย ๆ โครงการ หรือไซต์เอ่อมีตึกที่ในที่ใช้ระบบ ตัวอย่างขวัญใจหลาย ๆ ตึกเนี่ยมันสามารถดึงข้อมูลมาดูได้ว่า โครงการไหนเกิดปัญหาเยอะสุด เกิดในช่วงเวลาแบบไหนนะครับเอ่อเอ่อแล้วก็เรื่องของ total defect ที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้มันเกิดเรื่องอะไรผนังปูนทาสีมีปัญหาเยอะสุด แล้วเวลาเราเลือกเข้าไปเป็นโครงการ เช่น ถ้าเราเปลี่ยนจาก all project ไปเป็นโครงการนี้ มันก็แสดงข้อมูลให้เห็นเลยว่าเฮ้ยแล้วโครงการถ้าเป็นเฉพาะ building A building เดียว building เดียวเนี่ยเป็นเรื่องอะไรเยอะสุด ถ้าเรามีข้อมูลที่ดีเพียงพอที่เก็บเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เราสามารถดึงพวกนี้มาวิเคราะห์ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ วันนี้ถ้าเกิดโครงการมันปิดไปแล้วอะแต่ข้อมูลพวกนี้ที่มันเป็นดิจิตอลมันไม่ได้หายไปไหนเนาะมันไม่ได้กลับไปอยู่ในแฟ้มมันไม่ได้ไปอยู่ในสิ่งที่เราสามารถดึงข้อมูลมาได้แบบยากๆแล้วมันสามารถดึงจากระบบคลาวด์สามารถดึงจากในระบบที่เราอาจจะฝากไว้กับ ผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยแล้วก็ดึงมาวิเคราะห์นะครับรวมถึง นอกจากนั้นมันมีเรื่อง customer rating นะจริงๆอันนี้อาจจะเกี่ยวกับถ้าถ้าอันนี้คือมองในเรื่องของ after sale service แต่ว่าถ้าเราเอากลับมามองในมุมของคนทำงาน ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ตอนนี้ ในงานที่เขาทำเนี่ยถ้าเรามีการประเมินผลการทำงาน เราได้บอกว่าเฮ้ยถ้าอยู่ทำควบคุมงานก่อสร้างสมมติว่าคนนี้ดูงานโครงสร้าง แล้วทำออกมา defect เยอะเลยเก็บข้อมูลมา defect เยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณจะควรจะต้องไปปรับปรุงเรื่องอะไรสมมติว่าวันนี้เราตัดเกรดการประเมินผลเป็นแบบสิบเรื่องเนี้ยในแต่ละแท่งแท่งไหนที่เขาได้คะแนนน้อยสุด อ่าเพราะงั้นแท่งนั้นอ่ะเขาควรจะต้องโดนส่งกลับไปเพื่อจะ training จริงเรามี Product ที่กำลังทำอยู่คือ BUILKiNSITE กับ BUILK สามหกศูนย์ ซึ่งมันจะต่อภาพอ่าเรื่องของการทำ QualityControl เรื่องของการทำ progress เพื่อจะไปผูกกับภาพที่มันทำเป็นเรื่อง cost ของฝั่งที่พจมานทำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็น อี อาร์ พี ของเรา BUILK สามหกศูนย์ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเราอ่ะคือ วี อาร์ เอ อาร์ แหละ ก็คือเดิน เดินถ่ายรูป แล้วก็สามารถเอามาดูเป็น progress ที่มันเป็นคล้ายๆ Street View เนาะ เดินไปดูในตามจุดต่างๆ ได้ สามารถ สามารถเลือกจุดในการเดินไปนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ผลงานตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็สามารถเปรียบเทียบ progress week by week เนี่ยได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้น อีกตัวหนึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้คือ BUILKiNSITE ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลอย่างที่บอกมันเป็นการเก็บข้อมูลดิจิตอลนะครับ ก็คือ เรา record ข้อมูลทั้งหมดลงไปในแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถใช้เป็นแบบ checklist ในการเช็คได้ว่าตอนนี้ ไอ้เคสที่มันไม่ผ่านที่มันไม่ได้ตามแผนเนี่ย ตอนนี้มันติดปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็หยิบจับข้อมูลพวกนี้ ออกมาทำเป็น report แล้วสามารถ print out report ออกจาก mobile app นะครับ ออกมาเป็น report ที่เราจะสามารถไปส่งให้แบบ consult ส่งให้ owner ดูได้ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็สามารถ design dashboard ที่มันผูกกับข้อมูลพวกนี้ได้
สวัสดีครับคุณบาสกับสวัสดีครับคุณดากอนครับ
สวัสดีพี่โป๊ตครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี
สวัสดีฮะ
ครับ
โอเคสอง session ที่แล้วก็พยายามจะอธิบายให้เราเห็นเรื่องความสำคัญของคนความสำคัญของเทคโนโลยีนะครับ ตอนนี้เรามาฟัง case study จริง ๆ ดีกว่า เราเน้นเรื่องการ ปรับตัวนะครับของพนักงานเอาเทคโนโลยีมาใช้ยังไง เพราะฉะนั้นมีเรื่องคนมีเรื่องเทคโนโลยี มาจัดการเรื่องคุณภาพและประสิทธิภาพมุ่งสู่ Zero Defect
ในส่วนของผมเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นสถาปนิกนะครับไม่ได้เป็นวิศวกรเหมือนท่านอื่นที่พูดพูดมาแล้วก็ประสบการณ์การทำงานของผมเนี่ยประมาณสิบห้าปีครับเริ่มทำที่แสนสิรินะครับ ทำที่อาริยาทำที่ปรึกษาเป็น High Rise แล้วก็เป็น consult ด้าน Real Estate ทั้งหมดนะครับก็และปัจจุบันเนี่ยกลับมาทำบริษัทของที่บ้านนะฮะก็เป็นของภัทรีดา Development นะครับของเราเนี่ย ก่อนหน้านี้รุ่นคุณพ่อเนี่ย จะเป็นรับเหมาก่อสร้างมาประมาณสามสิบปีแล้วก็ประมาณสิบปีหลังเนี่ยเราก็พัฒนาเป็น developer ขึ้นมานะครับโครงการก็จะอยู่ในชื่อภัทธิดาอเวนิวภัทธิดาวิลล่านะครับโซนจะอยู่ทางกรุงเทพตอนบนจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดนะครับมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงฮะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคำถามบ่อยๆคือเบื้องต้นคืออยากจะชวนทุกคนถามก่อน ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับเพราะทุกคนไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแล้วมันจะได้อะไรแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเปลี่ยนหลายทีแล้วไม่เห็นจะดีเลยเดี๋ยวทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมขอมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับห้าข้อที่พวกผมบริษัทของผมนะครับช่วยกันทำให้พนักงานในการปรับตัวแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ภัทธิดา Development นะครับ ห้าข้อนะครับข้อแรกผมขอเราต้องเปลี่ยนใจก่อนนะครับไม่ใช่หลายใจนะครับ เรื่องของความการที่บริษัทจะดำเนินได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่เรื่องของพนักงานหรือเรื่องของสิ่งของอย่างเดียวมันเรื่องของใจ Purpose เนี่ยคือเจตจำนงของผู้ก่อตั้งนะครับเจตจำนงของผู้ก่อตั้งที่พูดได้ทุกวันไม่มีเบื่อแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง ทีนี้เจตจำนงของผู้ก่อตั้งก็คือเจตจำนงของบริษัทนะครับสำหรับบริษัทผมเนี่ยคุณพ่อผู้ก่อตั้งเนี่ยคือทุกครั้งเวลาที่เราคุยกันเนี่ยเราบอกเฮ้ยเราเราทำธุรกิจเราจะไงเนี่ยผมจะถูกสอนมาเสมอรวมถึง คนในบริษัทพี่น้องผมแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในในบริษัทนะครับเราจะบอกว่า เราเนี่ยทำบริษัทเนี่ยเราทำให้พนักงานและลูกค้าทุกคนเนี่ยมีครอบครัวที่มีความสุขและร่มเย็นเนี่ยเราเอา purpose เอาเรื่องของ people แล้วก็เรื่องของความภูมิใจเข้ามารวมกันเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็น purpose ของบริษัทผมคือพวกผมเนี่ยคือทีมงานที่ส่งมอบสังคมแห่งความสุขความสบายใจและสร้างความภูมิใจให้เจ้าของบ้านทุกคนนะครับความสุขที่ได้อยู่ในโครงการที่มีคุณภาพสบายใจในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการแจ้งซ่อมแล้วก็ภูมิใจที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ สิ่งนี้ก็คือว่าเมื่อเรารวมใจของทุกคนเนี่ยให้ได้เป็นหนึ่งเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะครับคือการรวมใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ สำหรับ ผมว่าเป็นเรื่องของคนและเรื่องของใจนะครับเลยให้ยกมาเป็นข้อหนึ่งข้อที่สองครับเมื่อถ้าเราได้ใจพนักงานและเรารวมใจทุกคนเข้าด้วยกันและเห็นภาพเดียวกันปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สองคือตระหนักครับการการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เราจะต้องสื่อสารให้พนักงานรู้เราต้องสื่อสารให้ผู้บริหารรู้ทุกคนต้องตระหนักแต่ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะครับเราติดตามการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็เฝ้าดูเราต้องสังเกต weak signal ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบริษัทของเราจะอยู่ได้หรือเปล่า พอทุกคนตระหนักเนี่ย เราต้องบอกว่า ถ้าพนักงานไม่เปลี่ยนบริษัทก็อยู่ไม่ได้และถ้าบริษัทอยู่ไม่ได้เนี่ยพนักงานก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันดังนั้นเราต้องร่วมมือกันนะครับทุกคนต้องพร้อมถึงการเปลี่ยนแปลง ข้อสามครับข้อสามคือการให้ความสำคัญเมื่อทุกเมื่อเราได้ใจพนักงานแล้วเห็นภาพเดียวกันแล้วทุกคนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องให้ความสำคัญ ความสำคัญคือ ทุกคนเนี่ยไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าผู้บริหารเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนต้องเปลี่ยนให้ดูผู้บริหารต้องให้ความใส่ใจสนใจแล้วก็เป็นคนแรกๆเลยที่ ที่ให้ดูว่าเราจะต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงยังไงได้บ้าง ต่อไปครับคือพอเราพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเราก็ลองมาตีแผ่ดูครับว่า เราจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนก่อนล่ะเวลาที่เราอยากจะเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับคือในในเชิงของผมก็คือว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของ touch point จากลูกค้าเป็นหลักก่อนเพราะว่าเราขายใช่ไหมครับเราขายหมู่บ้านจัดสรร เพราะฉะนั้นเราเลยเปลี่ยนจากการขายกับการตลาดก่อนนะปี สองพันสิบเจ็ด นี่เราใช้โปรแกรม Ploy เป็น ซี อาร์ เอ็ม ซึ่งเข้ามาดูแลลูกค้านะครับเราดูเรื่องของลูกค้าว่าลูกค้ามายังไงจัดการข้อมูลลูกค้ายังไงนะครับเราก็ต้อง train พนักงานเรา train ตัวเราด้วยเพื่อให้ใช้โปรแกรมในทุกๆวันให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ พอเรา work เสร็จปุ๊บ ปีต่อมา สองพันสิบแปด นะครับเราก็ใช้ เป็นเป็นตอนของฝ่ายการเงินและฝ่ายบัญชีนะครับแล้วก็ฝ่ายแจ้งซ่อมกับบริการลูกค้าเราก็ใช้พจมานนะครับเป็นตัว อี อาร์ พี แล้วก็ขวัญใจที่คุณดิบเพิ่งพูดไปตะกี้นี้ในเรื่องของการเก็บข้อมูลแจ้งซ่อมต่างๆนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เราก็ทยอยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาแน่นอนครับบางทีโปรแกรม ไม่ user friendly บ้างทางเราไม่เข้าใจบ้างก็ train กันไปฮะค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายก็คือปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนก่อสร้างตอนนี้เราก็ใช้ BUILKiNSITE มาช่วยในการก่อสร้างนะครับ เนื่องจากว่า section วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการก่อสร้างเป็นหลักผมจะขอ scope ตรงนี้ออกมาให้ดูนิดนึงนะครับหลังจากที่เราเริ่มใช้เนี่ยประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับสิ่งที่เราทำมาคือว่า เราคุยว่าบ้านหนึ่งโครงการเนี่ยสมมุติเรามีสองร้อยหลัง เวลาที่โฟร์แมนเข้าไปตรวจเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเราก็ไม่รู้ว่าหน้างานไปถึงไหนถ้าจะใช้ลักษณะเป็นกระดาษกับ Excel เนี่ยก็ทำงานยากมากเราก็เลยแบ่ง คิว ซี นะครับในการก่อสร้างบ้านสมมุติออกมาเป็นสิบขั้นตอนในการก่อสร้างในสิบขั้นตอนนั้นก็จะมีขั้นตอนย่อยๆในการก่อสร้างหน้าที่ของโฟร์แมนคือเข้าไปตรวจงานแล้วก็เช็คว่าอันไหนทำแล้วอันไหนยังไม่ทำ อันไหนทำแล้วมีปัญหาถ่ายรูปไว้เก็บไว้ส่ง report แก้ไขนะครับ และสิ่งที่ สิ่งที่เราทำเนี้ยเราจะทำให้เห็นภาพรวมว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเสร็จแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ โครงการทั้งหมดทำไปแล้วเท่าไหร่นะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราประชุมเนี่ยในประชุมหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีทุกแผนกมารวมกันนะครับ เราก็คิดว่ามันคือ one meeting one data platform คือการขายมีข้อมูล การเงินมีข้อมูล การก่อสร้างมีข้อมูล ดังนั้นเนี่ยทุกคนจะเห็นข้อมูลเดียวกัน ฝ่ายทุกฝ่ายจะเข้าใจกันมากขึ้น ปรับแผนได้เร็วขึ้น เป้าหมายเดียวกันมากขึ้น ข้อห้าครับ ข้อห้าคือขันน็อต จากทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ข้อหนึ่งถึงสี่เนี่ย มันจะไม่สามารถทำต่อได้เลย ถ้าเราไม่มี feedback แล้วก็ develop คือเราก็บอกไปทางโครงการ บอกไปทางพนักงาน พนักงานก็ต้อง feedback มาทางเราว่าไม่ชอบตรงไหน ตรงไหนควรเปลี่ยน เราก็บอกไปทาง developer ของ BUILK นะครับว่าควรจะเปลี่ยนตรงไหนแล้วไง fine tune กันไปเรื่อยๆ ขันน็อตขันน็อตเหมือนการก่อสร้างเวลาที่เราจะทำ zero defect เราก็ต้องค่อยๆขันค่อยๆขันทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดนะครับ เราต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าการรวมใจของบริษัทให้เป็นหนึ่งเดียว คือหนทางที่จะต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมมาอย่างรวดเร็วแล้วก็หนักมากนะครับ เพื่อพนักงานเพื่อบริษัทแล้วก็เพื่อเพื่อทุกคนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะถูกกลืนหายไป แล้วก็จะไม่มีเราอีกเลย เพราะโลกตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ตัวนะครับผมนวีนลิ่มสกุลนะครับเอ่อชื่อเล่นชื่อดากอนนะฮะจากบริษัท ที ที เอส Engineering สองพันสี่ นะฮะก็ แนะนำบริษัทคร่าวๆเราเป็นบริษัทผู้รับเหมา Main Contractor นะฮะตอนนี้ก็ใน portfolio ของเราเนี่ยก็มีทั้งคอนโดโรงแรมโรงงานแล้วก็ Convention Hall ละ วันนี้หัวข้อของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเพิ่มคุณภาพหรือ productivity ใช่ไหมครับก็ผมคิดว่าการจะเพิ่มได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสองส่วนคือเรื่องของคนและเรื่องของเทคโนโลยีประกอบกันอ่าแต่วันนี้เนี่ยผมผมจะขอมาแตะเรื่องของเอ่อแนวความคิดของบริษัทหน่อยแล้วกันในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะเอ่อในการผลักดันให้ เอ่อมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่ม productivity แล้วก็ลดปัญหาเรื่อง defect ให้กับบริษัทนะฮะ ไอ้นี้คือแนวความคิดที่เปลี่ยนไปในช่วงห้าปีที่ผ่านมาของเราแล้วกันอย่างอย่างด้านซ้ายมือเนี่ยคืออดีตของ ที ที เอส เมื่อประมาณสัก ห้าถึงหก ปีที่แล้วนะฮะดีเป็นลักษณะของคำว่า decentralized นะฮะอย่างด้านขวามือเนี่ยมันคือสภาพที่เรา transform มาเป็นปัจจุบันคือ centralized มากขึ้นนะฮะ แนวคิดของเราก็คือเราเลยตั้ง แผนก อาร์ แอนด์ ดี ขึ้นมาครับตอนตั้งมาเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีก่อนนะฮะมาดูแลเรื่อง phase pre-construction ทั้งหมดเลยนะฮะก็คือ มาดูเรื่องของเทคโนโลยีการก่อสร้างต่างๆเนี่ยเพื่อสนับสนุนไซต์นะฮะเรามีแนวคิดว่าเอออยากจะให้ไซต์งานเนี่ยเหมือนเป็นหน่วยรบอย่างเดียวเลยนักรบคือ เอ่อมีหน้าที่รบแล้วก็ได้รับเอ่อพวกอาวุธอุปกรณ์เนี่ยที่สนับสนุนจาก back office ทั้งเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ทั้งของคลังทั้งของเอ่อฝ่ายเขียนแบบกลางนะฮะเอ่ออีกอันหนึ่งที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือการ การจัดตั้งแผนก BIM กลางของบริษัทเลยเป็น BIM Room เกิดขึ้นนะฮะเพื่ออะไรเพื่อสร้าง standard ในการทำ drawing ให้มีคุณภาพเดียวกันทั้งบริษัทนะฮะ ไอเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้น ของ การที่เราเคลื่อนตัวได้เร็วในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาในการนำเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆมาใช้ เพราะว่าเราเราวาง concept เหมือนการการ put the right man to the right job คือหน้างานเนี่ยเขามีเรื่องของเทคนิคเขามีเรื่องของระเบียบวินัยเขาก็คุมงานและทำงานออกมาให้ดีให้ได้คุณภาพและมีตรงเวลาส่วนหลังบ้านเนี่ยสนับสนุนเรื่องของวิธีการต่างๆ support เขาทุกอย่างนะฮะ ประเด็นที่อยากจะมาแชร์วันนี้ผมว่าเออเป็นเรื่องของเคสที่ทาง ที ที เอส เอาเทคโนโลยีบางอย่างมาใช้แล้วมันมันเกิดการเพิ่ม productivity ได้แต่เนี่ยพอเรามี อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมันมันก็เกิดการ การทำงานร่วมร่วมกันระหว่าง site กับทางทางที่
เออ
back office ใช่ไหมอย่างอย่างไอ้รูปถ่ายข้างบนเนี่ยด้านด้านซ้ายมือเนี่ยมันคือ เอ่อเกรียงในการเซาะร่องคอนกรีตของโครงการไอเดียจรัญเจ็ดสิบคือ
อืม
มันเริ่มมาจาก ความต้องการของทาง site ก่อนเขาบอกว่าเขาอะอยากจะทำร่องตรงขอบพื้นเพื่อลด defect แต่วันนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่สอง option ให้เราเลือกทำคือหนึ่ง สั่งแบบ formwork ที่มันมี groove ร่องอย่างนี้มา
อืม
หรือต้องไปหาวัสดุอื่นที่อาจจะเป็นวัสดุพวกเหล็กอย่างเงี้ยครับในการมาเซาะร่องอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่ง
อืม
เอ่อ choice แรกก็คือการการซื้อแบบหล่อตอนนั้นเนี่ยลงทุนเยอะมากเลยเกือบล้านมั้งในการเพิ่มไอ้ groove ร่องตัวเนี้ยอ่า นะฮะก็ก็เกิดไอเดียหนึ่งว่าทาง ทางหน้างานก็เรียก อาร์ แอนด์ ดี เข้าไปคุยว่าเฮ้ยทำยังไงดีก็เกิดไอเดียว่าเนี่ยเออหรือว่าเราจะทำเป็นเกรียงอันหนึ่งขึ้นมาฮะด้านซ้ายมือเนี่ยคือรูปที่เขาแบบวาดกันเล่นๆหน้างานอะว่าเออเฮ้ยอยากได้เกรียงหน้าตาอย่างนี้ว่ะแต่ในตลาดไม่มีขายอะทำไงดีนะแล้วก็เราก็ปริ้นเนี่ยเป็นพอดีไอ้รูปเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ปริ้นอีกรูปแบบหนึ่งนะแต่ปริ้นออกมาเป็นได้รูปอย่างนี้เลย
เออ
นะฮะปริ้นเป็นทีไอ้มันทำจากไอ้เป็นวัสดุพวก
อืม
พี วี ซี ครับขึ้นรูปมาก็ได้เกรียงอันหนึ่งเนี่ยมาในการ
เออ อืม
เอ่อแตะไอ้เซาะร่องตัวเนี้ยก็ เกรียงตัวนึงก็ไม่กี่บาทก็ลดเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของ defect ไปได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะอันนี้ก็ไอเดียหนึ่งส่วนด้านขวาเนี่ยมันเป็น เอ่อ ไอตัวเครื่องพ่นเครื่องยิงปูน mortar เข้าไปในผนังนะฮะอย่างไอผนัง wall เราเนี่ยจะมีไอตัวรูที่เป็นเป็นตัวเขาเรียกว่า tie bar ครับมันก็เกิดเป็นไอเดียว่าเฮ้ยเราจะหาปืนเองมายิงได้บ้างวะ แล้วเราก็ไปหาของในตลาดเนี่ยมันมันหาโมที่มันเข้ากับไอไอช่องเนี่ยไม่ได้สักทีหนึ่งอ่ะเออสุดท้ายเนี่ยก็เนี่ย
เออ
เรามีไอ้เครื่อง ทรี ดี Printing ใช่ไหมก็ปริ้นมันเองเลยก็ขึ้น SolidWorks เหมือนเดิมอ่า
เออ เออ
ก็เอาเอาไอเดียพวกเนี้ยมามามาช่วยมาช่วยให้แบบเออสุดท้ายเนี่ยเรามีเครื่องยิงพ่นปูนที่แบบ เรามั่นใจเลยว่าไอ ไอรูที่เราที่เป็นวอยตัวเนี้ยมันเต็มนะฮะก็ใช้จากไอต้นทุนการผลิตที่ไม่กี่บาทเองฮะในการผลิตตัวนี้ขึ้นมานะ
โอ้ยอดเยี่ยมนี่ก็ทำให้โอกาสลดลด defect ได้เนาะเพราะว่าเราปรับเปลี่ยน
ใช่
method ปรับเปลี่ยนเครื่องมือแล้วนี่เป็นเคสแรกแรกที่เห็นผู้รับเหมาไทยใช้ ทรี ดี Printing กับงานหน้างานจริงๆนะครับโอ้น่าชื่นชมจริง
ก็เรื่องที่สองเคสที่สองเนี่ยก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องค่อนข้างจะ เป็นปกติของอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยเลยเนาะคือเรื่องของการใช้ บิม กับ เอ่อวันนี้ผมเอา วี อาร์ เข้ามาใช้ในบริษัทต่อยอดจากตรงนี้คือเราก็เอา ไอ้ตัว บิม เนี่ย ซึ่งเราต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเราใช้ยังไง มันมาจากที่เราโชคดีที่ได้ทำงานกับอนันดาแสนสิริเมื่อประมาณสักห้าหกปีก่อนนะ คือพวกเขาประกาศเลยว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้ BIM เนี่ยไม่ได้ทำงานด้วย มันก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เราเริ่มเข้าไปฝึกใช้อะก็ตอนแรกก็ใช้แบบไม่คล่องใช้คนเยอะมากอะไรเงี้ยแต่มาวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
มันเป็น challenge ที่น่าสนใจนะ คือทุกคนมี passion ในการ drive มันในห้อง BIM เนี่ย
อืม
การการทำทำตัวนี้เนี่ยเราเอา วี อาร์ เข้ามาเนี่ยเราเอา วี อาร์ เข้ามาลองใช้ดูนะผมคิดว่าเทคโนโลยีตัวนี้มันช่วยให้เอ่อเราเพิ่มประสิทธิภาพในการเอ่อเขียนแบบได้มากขึ้น คนเขียนแบบมองเห็นภาพ visualize จริงๆ มากขึ้นนะแล้วผมคิดว่า อนาคตเนี่ยตัวนี้มันมันมาแน่ๆ ต่อยอดมาจาก BIM ก็มันเป็นเรื่องของ drawing dashboard นะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนาโดยที่ปรึกษาของทางบริษัทเรานะฮะ ไอ้ purpose ของมันเนี่ยเพื่ออะไรก็มันเป็นการ tracking คุณภาพของ drawing ของเราครับ
อืม
win rate เนี่ยมันบอกอะไร มันบอกว่าคุณภาพของการเขียนแบบของคุณเนี่ยในคุณส่งแบบไปให้ consult หรือทางเจ้าของโครงการอนุมัติเนี่ย มันมีการแก้ หรือการผ่านการ approve กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ เคสที่สี่ก็มันเป็นเรื่องของ อี อาร์ พี กับขวัญใจที่ขวัญใจเนี่ย ที ที เอส น่าจะเป็นคนใช้คนแรกอะเนาะเมื่อประมาณสักหกปี
ผมเป็นผู้ให้ไอเดียในการพัฒนาของเรานะครับ ที เอส เป็นบิดาของขวัญใจครับ
อ่า ครับก็ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการใช้รวมตัวกับเอ่อ อี อาร์ พี ของทางพจมานนะฮะวันนี้เนี่ยไอตัวนี้มันเป็น map โครงสร้าง infrastructure ของ ที ที เอส นะฮะโดยทุกอย่างเนี่ย Data เนี่ยถูก operate ด้วย อี อาร์ พี กลางคือพจมานนะฮะ คือจะบอกจะบอกว่าผมชอบไอสิ่งที่ดรบิวพูดมากเลยอะเรื่องของเราจะชี้วัด เค พี ไอ อะคือผมมองว่า
อืม
Data ในพจมานกับ Data ที่มาจากขวัญใจหรือหรือการ Insight นะที่อีกหน่อยเราพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรามีข้อมูลนะมันสามารถเอามาเอาตัวเนี้ยมาตอบในเชิง quantitative ได้ในเชิงปริมาณได้เราจะมันจะทำให้เราตั้งเป้าได้ได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็ มีความแฟร์มีความยุติธรรมกับทางพนักงานหลายๆอย่างมากขึ้นเป็นมีจุด challenge ที่มันดีขึ้นนะฮะคือ คือผมว่าการทำเป็น zero defect ได้เนี่ยมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ contractor รายเดียวมันขึ้นอยู่กับเอ่อ mindset ของทาง developer ด้วยเนาะคืออย่างที่ที่มีการพูดคุยกันเมื่อกี้ ผมว่า defect อ่ะมันมันเป็น zero ไม่ได้หรอกมันแต่มันคงให้พยายามให้เหลือแต่ end customer defect ได้ นะฮะ
อืม
สิ่งที่เราทำในวันไคเซนก็คือ เราลองเอาตัวเลขเนี่ยให้ผู้บริหารของอนันดาทีมอนันดาดูครับว่าอย่างเห็นไหมว่า defect พื้นไม้เนี่ยเป็น defect ยอดฮิตของเราเลยตอนนั้นน่ะใช้ลามิเนตยังไงให้ตายยังไงเนี่ยสุดท้ายมัน มันก็บวมมันก็มี defect เยอะ มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ทีนึงอ่ะสู้วันวันนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นข้อมูลอย่างนี้แล้ว เราไม่เปลี่ยนวัสดุไปเลยไม่ดีกว่าหรอ ซึ่งเราก็เอ่อโพสเป็นในตัว ไอ้กระเบื้องไอ้พวกไวนิลหรือ เอส พี ซี อะไรเงี้ยแทนนะครับ
อืม
ก็ใช้มา โครงการเอลิโอนาคาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยจากจากเดิมที่แบบต้องรื้อพื้นไม้เยอะมากเออเฟอร์นิเจอร์ก็ต้องเข้ามาซ่อมอะไรเนี่ยฮะก็ผมเลยคิดว่า
อืม
Data พวกนี้มันมันมันทำให้เราสามารถสื่อสารกับ Developer หรือว่า Designer ได้เป็น ได้โดยมี backup อ่ะ